ผู้ใดล่ะ ไร้มารยาท เอาเพลงกลอนเขาไปร่ำไปร้อง โดยบ่ได้ขออนุญาต สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆแหละครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ปรากฏว่าเป็นกระแสข่าวความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลครับสำหรับผู้ที่ แต่งกลอน เว้าพื้นนะครับ ในอิริยาบถที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์ เคลื่อนไหวผ่านแพลตฟอร์มของเพิ่นแหละครับ นะครับ ในอิริยาบถกลอนเว้าพื้น ยังไม่อนุญาตให้ใครนำไป cover จากโชว์ของหมอลำซิ่งวงดังวงหนึ่งวาสัน นำไปร้องโชว์ในวันเปิดฤดูกาลโดยบ่ได้ติดต่อเข้ามาขออนุญาตใดๆเลย น้องๆหลายคนทักเข้ามาขอเยอะมาก ผมก็บอกว่า ให้ผมทำเพลงนี้เสร็จก่อน ปล่อยลง YouTube ก่อน ผมถึง ให้ร้องแน่นอน #เป็นถึงหัวหน้าวงประสบการณ์ความดังเยอะมาก น่าจะมีมารยาทให้เกียรติกันหน่อย ก็ดี นี่คือ สารตั้งต้นสำหรับผู้ที่เพิ่นประพันธ์บทเพลง ผู้ที่เพิ่นจะลดปากกานะครับในการ นะครับสร้างสรรค์ผลงานจาก ความคิดมั่นสมองของผู้ที่แต่งกลอนเว้าพื้นนะครับ บ่ฮู้ล่ะครับ FC ครับงานนี้ ผู้ใดล่ะครับ เอาเพลงเขาไปฮ้องในวันเปิดฤดูกาลโดยไม่ได้ขออนุญาต นะครับ เป็นถึงหัวหน้าวงเป็นถึงผู้นำองค์กร แต่เรื่องแบบนี้ ทำไม ไม่ดำเนินการให้มันถูกต้อง ไม่ดำเนินการขออนุญาตให้มันถูกต้อง จนให้เจ้าของ นะครับผู้ที่เพิ่นเป็นคนประพันธ์เพลง เป็นคนจรดปากกา นะครับ ในการเขียนทำนองก่อนรับยังก็ตามแต่ละครับ ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ มารยาท หรือ การให้เกียรติ กัน มันมีบ่ครับ สักแต่ได้สักแต่เอา บริบทบ่ให้เกียรติคนที่เป็นสารตั้งต้น ในการที่เพิ่นประพันธ์เพลง หรือเขียนกลอนลำต่างๆนานาออกมาแบบนี้ บริบทชัดเจนครับ ผู้ที่เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวผู้ที่มันออกมาโพสต์ตั้งคำถามนะครับ เพิ่นบอกว่ายังไม่อนุญาตให้ไป cover แล้วหมอลำซิ่งวงดังวงหนึ่งนำเพลงไปฮ้องโชว์ในวันเปิดฤดูกาลโดยไม่ติดต่อขออนุญาตใดๆเลย หมายความว่าจังไดครับ หมายความว่าอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผู้ที่เพิ่นนะครับ เป็นคนประพันธ์กลอนลำกลอนนี้กลอนลำเว้าพื้นกลอนลำอิหยังก็ตามแต่ละครับ คุณเอาไปใช้ แต่ทำไมไม่ขออนุญาตคนที่เป็นสารตั้งต้น เป็นคนที่มั่นสมองในการคิดประพันธ์เพลง หรือกลอนลำต่างๆ อันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า คุณเอาไปใช้ได้อย่างไร โดยไม่ขออนุญาตเขาก่อน มันน่าอายครับ มันน่าอาย เรื่องนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียล เป็นกระแสในไวรัล ผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัย พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ